สวัสดีครับ พาลูกมาเที่ยว หมู่บำรุงทางหลวงชนบทวังน้ำเขียว นี่ครับ วังน้ำเขียว สวยครับ ดูวิว อ้าว สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย น้องพลอย
ค่ะ น้องพลอยไหนหายมาทักทายดี
พาหมาน้อยมาดูหมอกนะครับวันนี้
เขินทำไม
โอ้โห บรรยากาศหมอก ซามหงวยมากครับ เด็กผีเด็กผีไปไหนใครๆก็เรียก
อันนี้สายแล้วเลยไม่ค่อยมีหมอกเท่าไหร่
จุดดูน้ำนะครับ เฮ้ย นี่มันแรดจริงๆนะ เลสเตอร์ซิตี้ เป็นยังไงกับบรรยากาศวันนี้ครับ สัมภาษณ์หน่อย
บรรยากาศกำลังดีค่ะไม่ร้อนมาก
ทิวเขาสวยงามมีเมฆมีหมอก ไปดูทางนู้นกันไหมครับ
ไปค่ะ
นี่ก็มาอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นจุดกางเต็นท์และชมวิว นี่ครับ มีของขายเยอะแยะมากมาย สถานที่สวยงาม
ก็ห้ามใช้สมองเขาบอก
สำหรับคลิปนี้ก็จบกันแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดซับสไครบ์
น้องพลอยมันเพื่อนจะไปไหน